แหวนแก้วขนเหล็กใสหรือว่าแก้วตัวผู้ค่ะ แหวนวงนี้นะคะมีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.5 คูณ 2 เซนติเมตรค่ะ เป็นแหวนชายขนาดกลางๆไม่เล็กและไม่ใหญ่นะคะ มีความสวยงาม นำแก้วนะคะ มามองลอดผ่านจะเห็นค่ะว่ามีเส้นขนเหล็กที่ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ เป็นเส้นเล็กๆคล้ายๆกับเส้นผมนะคะ เม็ดนี้เป็นเส้นเล็กแต่ว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเต็มเม็ดเลยค่ะ มองผ่านแสงนะคะ จะเห็นค่ะว่ามีเส้นสายที่สวยงามชัดเจนค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนมีฐานนะคะ ด้านข้างเป็นลายพญาครุฑทั้งสองด้านค่ะ ท้องแหวนค่อนข้างที่จะหนาตัวเรือนหนาแข็งแรงค่ะ แหวนวงนี้มีการเจียหน้าเม็ดที่ไม่สูงมากนะคะสำหรับท่านที่ใดนะคะที่ชื่นชอบขนาดเม็ด 1.5 คูณ 2 และไม่นูนมากนะคะ เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะสวยค่ะ รีกลมรีนะคะ 1.5 คูณ 2 เซน แหวนมีฐาน มองมุมบนนะคะจะเห็นว่าตัวเรือนค่อนข้างที่จะโค้งรับกับเม็ดสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิ ไม่มีตำหนิใดๆบนแก้วเลยนะคะ กลิ้งไปมา ไม่ว่าเราจะมองมุมไหนนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่าแหวนวงนี้เม็ดสวยมากแล้วก็โดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ ลวดลายพญาครุฑนะคะ ด้านข้างฉลุสวยงามค่ะ ตัวเรือนหนาแข็งแรง แหวนวงนี้มีความสวยแข็งแรงและเม็ดไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะ ตัวเรือนจะเห็นค่ะว่าสวยงามนะคะ พญาครุฑชัดเจนสวยงามค่ะ โค้งรับกับขนาดของเม็ดแก้วที่สวยงามค่ะ แก้วขนเหล็กชิ้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นเม็ดที่ค่อนข้างที่จะพบเจอแบบนี้ไม่บ่อยเลยค่ะ เป็นเส้นสายเส้นเล็กๆเหมือนเส้นผมนะคะ และค่อนข้างที่จะเยอะร้อยรัดเรียงกันนะคะอยู่ในแก้วค่ะ มองเผินๆจะเป็นสีดำเลยนะคะ ด้วยว่าเม็ดนี้เขามีเส้นขนเหล็กที่มากนั่นเองค่ะ มองผ่านแสงนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าเส้นสายสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วขนเหล็กของบ่อโป่งหลวงนะคะ แหวนวงนี้มีความลงตัวมากทั้งตัวเรือนและเม็ดค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนวงนี้ก็ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ